สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราอยู่กับอั้มนะครับซึ่งอั้มเนี่ยจะเป็นคนที่เคยอ้วนเคยผอมเคยล่ำนะครับเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ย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 
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยอั้มอยู่กับเรามาจริงๆสองปีแล้ว
จะสองปีแล้ว
นะครับจะสองปีแล้วทำงานที่
อ่า
Fit Junction Channel นะครับใครที่ดูคลิปตั้งแต่ประมาณปีครึ่งที่แล้วเนี่ยอั้มเป็นคนตัดต่อเราอาจจะเคยพบเคยเห็นอั้มมาแล้วจากช่องเก่าซึ่งเขาเคยอ้วนมาก่อนตอนนี้เนี่ยจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าอั้มอ่ะล่ำแล้วนะครับเขาทำยังไงจากผอมไปล่ำนะครับเพราะว่าน่าจะตอบโจทย์ให้หลายๆคน
จริงๆแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากๆเลยคือการที่เราเพิ่มการ cardio เข้าไปในแต่ละครั้งของการ weight training สมัยก่อนเนี่ยคืออ้ำเล่น weight เนี่ยอ้ำเล่นประมาณ สี่ถึงหก วันต่ออาทิตย์เรา cardio หลังจาก weight training สี่ครั้งแล้วมันมีช่วงที่มันเหมือนกับว่ามันไม่ไปไหนมาไหนเหตุผลเพราะหลักๆเลยคือการกินเรายังไม่ถูกเราก็เลยต้องปรับการกินโดยการอ่ะเพิ่มการกินโปรตีนให้มากขึ้น <laughs> มีเพิ่มไก่ปั่นคือสมัยก่อนจะกลัวไขมันมากเพราะเรารู้สึกว่าไขมันต้องสะสมแป้งเนี่ยกินแล้วเอาไปเล่น weight เราก็เลยกินแป้งเยอะกว่าไขมันคราวนี้มันเลยเป็นปัญหาคือตัวบวม
คือแต่ละคนเนี่ยมันมีความถนัดของร่างกายต่างกัน ร่างกายเนี่ยถนัดใช้แป้ง บางคนร่างกายถนัดใช้ไขมัน มันมีความแตกต่างที่ต่างกันตรงนี้แล้วก็ความถนัดเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับปริมาณกล้ามเนื้อของเราด้วยนะ
ผมเพิ่งรู้ โอเค
คนที่มีปริมาณกล้ามเนื้อเยอะไขมันน้อยเขาย่อมใช้แป้งได้ค่อนข้างดี เพราะว่ากล้ามเนื้อมันใช้แป้งเยอะไง เอาง่ายมีแหล่งเก็บแป้งค่อนข้างเยอะ
ครับ
ปัญหาของคนที่เริ่มเล่นเวทนะครับอย่างอั้มเองเนี่ยตั้งแต่เอาย้อนไปกลับไปตอนที่เล่นเวทใหม่ๆแต่สองปีที่แล้ว ร่างกายเขาเนี่ยปริมาณกล้ามเนื้อเขายังน้อยอยู่นะฮะทำให้เขามีแหล่งเก็บแป้งน้อย ตอนนั้นเนี่ยกินแป้งเยอะไปก็เท่านั้นนึกออกไหมเพราะมันกินเข้าไปปุ๊บมันก็เต็มพอเต็มปุ๊บก็ล้นก็กลับก็กลายเป็นอ้วน
เข้าใจ
ตอนนี้เนี่ยกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายก็ใช้แป้งได้เยอะขึ้น มีแหล่งเก็บแป้งมากขึ้น
อืม
ตอนนี้จำเป็นต้องกินแป้งเพิ่ม
อืม
ข้อผิดพลาดหนึ่งของคนที่ออกกำลังกายแบบจากอ้วนไปผอมไปล่ำเนี่ยคือตอนที่เขาอ้วนอยู่เนี่ยแล้วบางคนบอกว่าเอ้ยอยากมีกล้ามเลย แต่ว่ายังลืมไปว่าตัวเองเนี่ยกล้ามเนื้อยังน้อยก็ไปกินแป้งเยอะก็เลยกลายเป็นว่ามันล่ำขึ้นแหละแต่ว่ามันอาจจะอ้วนขึ้นด้วย คนที่ผอมเนี่ยก็มีปัญหาเช่นกัน ตอนที่อั้มผอมกินแป้งแต่ก็กินไขมันไม่พอ เพราะว่าไขมันเนี่ยมันเป็นตัวช่วยทำให้เรามีพลังงานมากขึ้น
ไขมันดีเนี่ยช่วยเรื่องของการกระตุ้นตัวฮอร์โมนด้วยแล้วก็ช่วยเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อผมก็เลือกไขมันเลยว่า
ฮอร์โมน
olive oil กินสดไม่ทอดอัลมอนด์อะโวคาโด
ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่อ้วนอยู่ไปลดแป้งลดน้ำตาลลงนิดนึงก่อนแล้วเริ่มออกกำลังกาย cardio มากขึ้น คนที่ผอมค่อยๆเพิ่มแป้งขึ้นช้าๆ แล้วก็เล่น weight พอเราเล่น weight ได้หนักขึ้นรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นอ่ะเพิ่มแป้งพอหนักขึ้นแข็งแรงขึ้นอ่ะเพิ่มแป้งอีกรอบหนึ่งเพิ่มไปเรื่อยๆจากที่ตอนแรกอาจจะกินเยอะมากเลยไม่เคย control สักพักหนึ่งเริ่มกินน้อยลงพอกินน้อยลงแล้วเริ่มผอมแล้วนะครับอยากจะเพิ่มกล้ามค่อยๆไต่กลับขึ้นมานะครับพอหุ่นแบบนี้เราดูใน footage เราจะเห็นเขาว่าเออเขามีมวลกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะเขาสามารถกินแป้งได้เยอะนั่นเองครับให้อั้มสรุปให้ฟังนิดนึงว่าอ่ะเรื่อง cardio สรุปเขาทำยังไงจากอ้วนไปผอมไปล่ำเรื่องการกินแคลอรี่เท่าไหร่
โอเค cardio เนี่ยผมว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของ intensity เนาะเรื่องของความเข้มข้นในการ
อืม
cardio ก็เลยจะแบ่งเป็น cardio สี่วันเนี่ยเดินลู่บ้าง วันต่อมาอาจจะเป็น circuit บ้างที่แบบว่า intense เยอะๆ แล้วก็อาจจะกลับมาเดินลู่อีกรอบ แล้วก็คราวนี้อาจจะมีวิ่งรอบสวนบ้าง เพื่อให้ร่างกายมันจับทางไม่ได้ สอง ปีที่แล้วเนี่ยอ้ำเริ่มกินอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย แล้วพอกิน สองพันสองร้อย โอเคมันมีแรงในยก weight มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวไขมันมันก็ไม่ได้ลง พอช่วงเนี้ยกินประมาณไม่เกิน สองพัน แต่ สองพัน เนี่ยมีสารอาหารค่อนข้างจะครบถ้วนอยู่โปรตีนแน่ๆเลยผมกินโปรตีน สี่สิบ แต่ผมไม่รู้ของคนอื่นยังไงนะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมาก
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก อาหารเนี่ยพอผมเดินไปถึงร้านเนี่ยนะอาหารดีคืออาหารที่โปรตีนสูงๆไขมันนี่ผมไม่ค่อยเกี่ยงมากแป้งน้อยๆแต่ถ้ากินที่บ้านเนี่ยยังไงผมก็เอาโปรตีนสูงไว้ก่อนไขมันประมาณสามสิบคาร์โบไฮเดรตอีกสามสิบประมาณนี้ครับผมก็
ตอนนี้ก็ยังกินอย่างนี้อยู่
ก็ยังกินอย่างนี้อยู่ในสองพัน
อ๋อ
แคลอรี่เนี่ยสี่สิบ สามสิบ สามสิบแต่ถ้าจะให้เกินจริงๆอ่ะถ้าผมจะต้องกินเกินอ่ะผมจะไปเกินที่โปรตีนผมจะไม่ไปเกินอย่างอื่น
อ๋อตอนนี้ก็ยังกินสองพัน แคลอยู่
สองพัน ตอนนี้ สองพันสองร้อย แล้ว
อ๋อก็คือก็ถือว่า
ขึ้นมาเรื่อยๆคือเหมือนกับค่อยๆไต่ขึ้นมาในช่วงเวลาที่อยากจะ maintain ให้แบบว่าตัวซิกแพคมันยังเห็นชัดบ้าง อยากให้แบบน้ำหนักมันลงบ้าง ก็อาจจะกินแค่ สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย แต่ก็ activity เราเท่าเดิม แต่พอเราต้องมีแรงหน่อย วันไหนเล่น leg day ผมก็จะเพิ่มแคลอรี่ขึ้นมา อันนี้ผมพูดตรงสารภาพเลย ถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะไม่ได้นับแคลอรี่แล้ว
อ่าถูกต้องอันนี้เป็นจุดที่อยากจะย้ำมากๆนะครับว่าจุดหนึ่งเนี่ยมันจำได้หมดแล้วนะครับว่าเออไอหน้าตาประมาณเนี้ยมันประมาณไหนต้องย้ำเลยนะครับว่าแต่ละวันเราไม่มานั่งนับมานั่งชั่งหรอกมันรู้เลยว่าเฮ้ยมื้อเนี้ยมันประมาณนี้มันอาจจะเกินบ้างขาดบ้างเนี่ยไม่มีปัญหาเลยมันอยู่ที่ว่าเราวางแผนการกินเรามายังไงนะฮะตรงนี้สำคัญกว่าเรื่องการชั่งตวงวัดเกินมาห้ากรัมอะไรอย่างนี้อย่าไปทำอย่าไปปวดหัวกันตรงนั้นเยอะทีนี้เรื่องแคลอรี่อ่ะไปละเรื่องสารอาหารไปละเรื่อง
ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่อย่าไปซีเรียส
cardio ไปละที่เหลือเนี่ยตอนต่อไปนะครับเราสังเกตดูว่าอ้ำเขาไม่ได้พูดถึงเวย์โปรตีนเลยนะครับดังนั้นใครที่อยากจะรู้ว่าคนไม่กินเวย์โปรตีนทำยังไงนะครับกด subscribe กดไลค์แล้วก็ติดตามดูตอนต่อไปได้เลยครับ
ครับผม
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fit Junction Studio ครับเรามีทั้งหลักสูตร Online Training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการและก็เรื่องออกกำลังกายเพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับพี่ครับอยากเพิ่มกล้ามอยากกล้ามใหญ่เวย์โปรตีนจำเป็นไหม
โปรตีนที่เขาได้รับในแต่ละวันเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากเวย์ตอนเช้าผมกินอกไก่ปั่นอ่าถ้าไม่อก <laughs> คืออกไก่ปั่นผมเนี่ยผมรับรองว่าถ้าใครแบบว่ากินอกไก่อยู่แล้วเราไม่ได้แบบว่ารังเกียจกลิ่นมันนะผมว่าอร่อย